กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผมชีวัตและก็วันเสาร์เมามีมนะครับก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านเนี่ยส่งมีมมาร่วมสนุกกันนะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีแนวโน้มที่ว่า วันเสาร์กับวันพุธมันจะเริ่มสลับกันแล้วนะครับ <laughs> ผมก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไรอาทิตย์นี้จะเป็นยังไงไปรอบที่ 12 ขอให้ได้ออกครับพี่ฟิล์มสาธุ999ทำไมต้องสาธุ999ผมไม่ค่อยเข้าใจ เมื่อคุณลุงคิดว่าเป็นขอทาน อย่าบอกว่าคุณลุงจะเดินเอาเงินมาให้นะ โอ้เสียงดัง ใช่จริงๆด้วย เอา
Abi dilenci.
เดี๋ยวนะ เขาถ่าย vlog กำลังนั่งกินเบอร์เกอร์กันอยู่ เสื้อผ้าเขาก็ใส่เขาก็ดูดีนะ มันเหมือนขอทานตรงไหนวะ อันนี้ผมไม่รู้นะครับว่าขอทานต่างประเทศเป็นยังไงใครดูคอมเมนต์นะครับกบกระโดดแบบตึงๆ
Scientists found this weird, uncoordinated frog species that can jump, but almost never lands on their feet.
โอเค กบตัวเล็กนะครับสามารถกระโดดได้แต่มัน landing ไม่ได้ เอาตีอันนี้ตีลังกาเลย
Scientists found this
เสียงนี้น่าจะ Lady Rose of Internet นะครับใช่ใช่ใช่ไม่มีแคปชั่นมาแต่ลิงก์ ดูได้ไหมเอ่ย น่าจะได้แหละ โอเคแปลงร่างสาวน้อยเวทมนต์ จะเป็น Powerpuff Girl อ๋อ ล่มชูชีพถูกค้นพบในปี 1784พลทหารในปี 1783ใช่เหมือนที่น้องบอกนี่ครับ ลงวันอาทิตย์แต่ไปเก็บตกวันพุธจะเอาทุกวันเลยใช่ไหมเนี่ยเมื่อตัวละครฝน เกมมาอยู่ในชีวิตจริง ตัวละครฝนเกม ผมไม่เก็ตอะอะไรคือตัวละครฝนเกม
空気が綺麗ですね。
รู้สึกอากาศจะดีหรือเปล่า
岩王帝君のために。
<laughs> เดี๋ยว แล้ว sound effect แม่งยังเข้า
あれ、水下。
ผมเพิ่งสังเกตเห็นไอคอนข้างล่าง เกนชินใช่ไหม น่าจะเกนชินนะครับเกนชินหรือเปล่าใช่ชัวร์เกนชินไม่ว่าจะเจออะไรเรียกแม่ไว้ก่อน เท่าที่เห็นในรูปนี้จิงโจ้นะ ถอยไป ถอยไปเลยอ๋อ โอเค
Sit down.
Sit! Hey! It's okay! Hey! Back up! Ma! Ah! Get the fuck off me, you motherfucker! Ma!
ผมชอบ
Tranquilizer for the kangaroo! Back!
เจ้าของมีแมวหน้าโหดนะครับ คนนี้แหละ เจออะไรเรียกแม่ไว้ก่อนจริงๆ มีมนี้ แล้วอันนี้จิงโจ้นะ โอ้ my god อีกอย่างหนึ่งนะครับ ทุกคลิปที่เขาเรียกแม่ แม่เขาไม่เคยออกมา น้องก้าคาสโนวาสวัสดีวันสงกรานต์ส่งครั้งที่ 94 ครับ 94 สองรอบแล้วเหรอ หรือเปล่า ผมเล่น Minecraft และกำลังจะนอน แต่มันขึ้นว่ามีมอนอยู่ใกล้ๆ โอเค มันนอนไม่ได้เนี่ยอ๋อโอเค มันต้องออกไปล่ามอน มันถึงจะได้นอน โอเค ผม get มีมนี้ อือหือโอ้ sharpness 100 unbreaking 100ไฟ100มันใช้ได้กับ Minecraft ปกติก็จริงนะครับแต่ Minecraft ในโลกผมใช้ไม่ได้ ถ้าคุณออกไปคุณตาย วันเสาร์เมามีมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมถังน้ำสะดวกปลอดภัย พื้นที่ประหยัดพื้นที่แต่อะไร
What's happening?
อือฮึ
Filling a water tank.
อือฮึ
Okay, but it's nothing special. Oh, they are gonna wash something.
อืมเขาไม่ล้างแตงกันแบบนั้น <laughs> ใครล้างแตงกันแบบนี้เนี่ย POV เมื่อวอนยองลืมไปว่าเผาปีกไปตั้งแต่ MV ที่แล้วทำไมผมไม่เก็ต <laughs> โอเค ตกดังตุ๊บทำไมคลิปนี้น้ำตาไหลบ่อยอย่างเนี่ยครั้งที่ 4 อยากออกสักครั้งค่ะ พี่ชีอาลาวาสเนเฮ้ยชื่อญี่ปุ่นเลยชีอาลาวาสเนทำไมผมต้องออกเสียงเป็นประโยคคำถามด้วยเนี่ยมันน่าจะต่อยอดจากมีมโฆษณาที่แล้วนะครับ มีมโฆษณาที่แล้วนี่ก็คือลูกยังอยู่ในท้องอยู่ล่อออกมา ลูกถีบออกจากท้อง อันนี้ลูกกระโดดลงหน้าต่าง น้องวินเนอร์นี่ครับอยากออกคลิปครับ พี่ต้น พี่ผักชีวต้นวาส อะไรเนี่ยโอเคโอเค มีมผมเองหรือเปล่ารู้ว่าตัดต่อแต่คนก็ลุกอยู่ดี โอ้ยผมชอบแบบนี้จังเลย <laughs> แล้วทำไมกูต้องมานั่งขำตัวเองเนี่ย ส่งครับพี่ชีจำได้ไหม จำได้หรือเปล่า โอเค แกนติปโอโต้ อินเดียเวอร์ชัน ในเกมเป็นไง ได้อยู่นะได้อยู่นะยังอยู่วันเสาร์ได้อยู่ครั้งที่4ครับพี่ชีวัตแมวพอใจมึงยังนุชอย่าแกล้งแมวนะ คลิปแรกไม่ได้ออกเพราะแกล้งเด็ก
เมียว เมียว เมียว
โอเคไม่ได้แกล้งแมวนะครับแต่กวนแมวครั้งที่3 ล้านครับไม่ใช่ละมั่ว ไอชีวิวสมา เฮ้ยมีสมาด้วยเฮ้ยเจ๋งเจ๋ง โอเค a lot of keeper นะครับ แล้วจะโยน เดี๋ยวมีการผลักกันเกิดขึ้น ผมว่าเอาไม่ใช่ แล้วจะโดดลงไปทำไม เพื่อ แล้วจะออกคลิปให้ได้เลยโอเค ไม่ใช่ละ โอเค ตอนแรกผมนึกว่าจะเป็นพี่เลนโกคูนะครับเป็นเนซึโกะจริงๆกันแหละครั้งแรกครับต้องมีอะไรผิดพลาดนักเลงในชุดลายพรางไม่ใช่ทหารของประชาชน
ไม่เอาเลือกตั้งไม่เอาเลือกตั้ง
<laughs> พวกเองไม่บีบมาหรืออาจจะบีบมาแล้วเจ๊เก่งสับสน <laughs> ครั้งแรกค่ะพี่แชมป์ว่าว อยากส่งมานานแล้วได้มาดูอย่าเตะเครื่องเล่นก็พอ สาธุอย่าเตะเครื่องเล่น เอาเร็วรอดูอยู่ ผมบอกแล้วผมไม่ได้สปอยผมไม่รู้ผมแค่เดาเพราะว่าดูคลิปมาเยอะผมเลยรู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น ครั้งแรกครับ โอเคช่องน้องแมวอีกแล้ว น้องแมวทำอะไรตีกลอง น้องแมว นายยังเอากับเขาด้วยเหรอเนี่ยอีกสักอันส่งครั้งแรกค่ะไอชีโตซาสึเกะ ชื่อผมเริ่มจะเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้ว โอเค ต้องมีการกวน เขาจะกวนกาแฟ นั่นแหละ แล้วบาริต้าก็จะมองหน้า <laughs> ไม่เป็นไรมาริต้า ยังไงเขาก็กินอยู่ดียังไงมันก็หายไปอยู่ดีโถโอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาแล้วก็ขอบคุณน้องๆด้วยนะครับที่ส่งมีมาร่วมสนุกกันวันนี้ ถือว่าโอเคอยู่ในเกณฑ์ที่ประมาณ 90% ยังอยู่ในวันเสาร์อยู่เนี่ยไปอยู่วันพุธน้อยมากแล้วเจอใหม่พาหน้าบายสวัสดีครับเย้